ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมปอดอีกแล้วนะ วันนี้ผมมาเล่นเกม เกมอะไรวะ Don't Stop Angel Notes นะฮะอ่ะ นะฮะโอ้ยขี้เกียจอ่าน เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้เลย ขึ้นไว้ตรงนี้เลยอ่ะ มาเริ่มเกมเลย ต้องใช้เสียงหวาน โอเค เริ่ม โดด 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 ไอ้สัตว์โดด ไอ้สัตว์โดด เออ โอ้เอาไม่ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ใต้ description นะ โดด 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 ไอ้สัตว์โดด โดด มา ให้ตกเลยอะ ตกไป กด back แบบ โอเคเสร็จนิดนึง โดด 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 ไอ้สัส แง่ เอาไม่ไม่ไม่ โดด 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 ไอ้สัตว์โดด เอ้ยไม่ สเตจหนึ่ง โดด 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 โดดสิวะ โดด ไอ้สัตว์อย่าเดินดิไอ้เหี้ย โดด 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบโดด โดด ไอ้สัตว์โดด โดด เอาไหม คราวนี้จะเอาจริงจังแล้ว เอ้ย โดด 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 ไอ้สัตว์โดด พ่อมึง โดด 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 เอาไหมอย่าไปยอมแพ้ โดด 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 ความรักก็คือกุ้งเผา กุ้งเผาก็คือแม่งเอาไปเผาทั้งเป็นเลยไอ้สัตว์ เออ โดด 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 โอ้โห มึงทำหน้าฟินมาก ขอบอก เอาไหม โดด โดด โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย โดด น่าจะเป็นโน้ตเพลงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ โดด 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 โดดสิวะไอ้สัตว์ <laughs> เอาใหม่ โดด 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 เอาใหม่ โดด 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 ไอ้เหี้ย โดด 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 โอ้ยเหี้ย เจ็บคอ โดด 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 โดดสิวะ ไอ้บัดซบ โดด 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 ไอ้สัตว์ โอ้ ไม่เล่นละไอ้เหี้ย ขอเพียงแค่นี้นะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ กดนะ กดยัง กดเลย กดเลย ซับสไครบ์อะ กดเลย คลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ See you again next time.